สีขาวแล้วก็ ฝาสีแดงนี่น้ำบาดาลเด้อพี่น้องนี่มันจะเป็นสีสนิมนี่จังซี่แล้วก็น้ำคลองหรือว่าน้ำสระเนี่ยสีฟ้าสีฟ้าเด้อนี่เด้อซอยกันจำเนี่ยเด้อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้าสบายดีกันบ่มื้อนี้ นี่ก็บ่มีหยังหลายมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอันนี้ ปลูกผักไว้พี่น้องปลูก ผักกำลังใหญ่กำลังงามเลยตอนนี้ กำลังเป็นดอกพี่น้องกำลังใส่หน่วยเฮาก็สิพามาเฮ็ด ปุ๋ยมื้อนี้สิพามาเฮ็ดปุ๋ยน้ำเนาะ เป็นปุ๋ยทางเลือกเขาเรียกว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะปุ๋ยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาทำแต่ว่าเฮาต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเนาะมีหยังแหน่ เนาะ เดี๋ยว น้ำจากในสระพี่น้อง หรือน้ำจากในคลองก็ได้พี่น้อง พี่น้องมื้อนี้อุปกรณ์เฮาก็พร้อมแล้วพี่น้อง อุปกรณ์ของเฮาก็จะมีเนาะไข่ พี่น้อง ช้อนแล้วก็ถ้วย แล้วก็จะมีน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีผงชูรสพี่น้อง ผงชูรส แล้วก็ เฮาใส่น้ำ3ชนิดเนาะพี่น้อง ไปเก็บมา น้ำขวดนี่ก็เป็นน้ำประปาพี่น้องพักไว้สามมื้อพักไว้แล้วก็น้ำบาดาลพี่น้องสีมันจะออก เป็นสีสนิมแน่น้ำบาดาลพักไว้3มื้อแล้วก็ น้ำคลองหรือว่าน้ำสระก็ได้พี่น้อง3มื้อกันพักไว้เดี๋ยวมื้อนี้เรามาเฮ็ดกันเลยเนาะ โอเค ขั้นแรกเลยจ้าตอกไข่ ตอกไข่ ตอกไม่แตก ตอกไข่ลงไป1ใบ ตีให้แตกพี่น้อง แล้วก็ขยำเปลือกไข่ใส่น้ำ มีแคลเซียมพี่น้อง โปรตีนแคลเซียม โซเดียม คนให้เข้ากันจ้ะ ใช้น้ำปลาร้าพี่น้อง ประมาณ1ช้อนชาเด้อ น้ำปลาร้า1ช้อนชาจ้ะ แล้วก็ ชูรส ก็1ช้อนชาคือกัน ตีให้แตกพี่น้อง ตีให้เข้ากัน จนกว่าชูรสจะละลายเนาะ หลังจากที่เรา ตีไข่ใส่กับชูรสแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาร้าแล้วเนาะ เราก็มาใส่ขวดบัดนี้ ใส่ลงไปพี่น้อง 1ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ 1.5 ลิตรนะ อย่าไปใส่หลายพี่น้อง เกินขนาดบ่ได้ แต่ว่าข้อควรเด้อ เราต้องพักน้ำไว้ก่อนเด้อ 3 มื้อ เพื่อให้น้ำตกตะกอนเนาะ ไปแล้ว โอเค พอเราใส่ เชื้อจุลินทรีย์เข้าไปแล้วเนาะพี่น้อง เราก็ปิดฝาให้มิดชิดละ เสร็จแล้วเราก็เขย่าแบบนี้พี่น้อง เขย่าแบบนี้เด้อ กลับไปกลับมาแบบนี้แล้วจ้ะ บ่ต้องไปเขย่าแฮงพี่น้อง เอาซ่าๆ เราต้องเขย่าแบบนี้ 3 มื้อติด เราเขย่าเช้าแลงเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นมาพอมันเริ่มเปลี่ยนสี เราก็ ทิ้งแหน่ก็ได้ จัก มื้อเว้นมื้อ หรือว่า 2 มื้อเขย่า แล้วแต่ความขยันหรือความขี้คร้านของแต่ละคนพี่น้อง <laughs> เขย่าแบบนี้ครบทุกขวดเลยเด้อ ไข่ 1 ใบก็จะได้อยู่ประมาณ 6 ขวดเนาะพี่น้อง 1.5 ลิตรเนาะ 6 ขวด ใส่ขวดละ ช้อนโต๊ะเนาะ 1 ช้อนโต๊ะห้ามใส่เกินนั้น หรือว่าใส่น้อยกว่านั้นห้ามใส่ ใส่ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งกันอีกเนาะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อีกประมาณ 7 มื้อเนี่ย มันจะเป็นจั่งใด สีมันจะแตกต่างกัน มันจะได้จุลินทรีย์สีหยัง จากน้ำประปาฝาสีขาว แล้วก็ ฝาสีแดงนี่น้ำบาดาลเด้อพี่น้องนี่มันจะเป็นสีสนิมนี่จังซี่แล้วก็น้ำคลองหรือว่าน้ำสระเนี่ยสีฟ้าสีฟ้าเด้อนี่เด้อซอยกันจำเด้อ พี่น้อง บัดทีนี้พอเฮา ปิดฝาเขย่าเรียบร้อยแล้วก็ให้เฮาเอามาเก็บใน หม่องแสงแดดรำไรเนาะ ในที่แสงแดดรำไรแดดบ่จัดมากเพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันจะเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆมันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆมันเพราะฉะนั้นมันจะบ่มักแดดจัดมากเนาะเฮาก็เลยต้องเอามาไว้ในที่ที่มีแสงแดดรำไรประมาณนี้นะ คือว่ามีแสงแน่บ่มีแสงแน่นะ คล้ายๆร่มละไม้เนาะ โอเค ได้แล้วพี่น้องได้แล้ว เวลาผ่านไปอาทิตย์กว่าๆเกือบ2อาทิตย์เนาะเฮา ก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประมาณนี้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นน้ำบ่อดานพี่น้องน้ำบ่อดานก็จะมีสีเก่าอยู่เฮาก็สิเขย่าเบิ่งเฮาก็สิได้ประมาณสีนี้ล่ะพี่น้อง นี่น้ำบ่อดาน และอีกขวดนึงก็สีซีดๆแหน่จักหน่อย เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นน้ำประปาพี่น้อง ออกจะเป็นสีชมพูชมพูจักหน่อยเนาะ อันนี้น้ำประปาแล้วก็นี่ อันนี้เป็นน้ำคลองพี่น้องที่เฮ็ดที่เขาไปกอกไว้เนาะเอาจากคลองเลยหรือว่าจากสระนี่เองเนาะ สระเลี้ยงปลา เนี่ยก็จะมี น้ำสระนี่ก็จะได้อยู่ประมาณ2สีเนาะอันนี้สีน้ำตาลกับสีชมพูพี่น้องก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็ให้เฮาฉีดพ่น อาทิตย์ละครั้งเนาะให้ใส่ในปริมาณ20ซีซีต่อน้ำ20ลิตรให้ฉีดพ่นอาทิตย์ละครั้งเนาะ อันนี้ก็ สิเอาไว้สักเดือนหนึ่งก่อนถึงจะฉีดได้เนาะ โอเคก็ เดี๋ยวขอกราบลาพี่น้องไปก่อนเนาะ ก็ โชคดีเด้อพี่น้องทุกคนทุกผู้ทุกคนให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 เด้อ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันแน่เด้อแน่เด้อจ้าบ๊ายบาย